ยังไม่ได้ถ่ายเลยงานก็ยังไม่เสร็จด้วย แต่ว่า ไม่เป็นไร ไม่ทำแล้วนอกเวลาเดี๋ยวค่อยกลับมาทำใหม่ เพราะว่าทำเยอะมากแล้ว เดี๋ยวไปทำอย่างอื่นบ้างดีกว่ามีเรื่องให้คิดอีกแหละ เยอะแยะไปหมด
Accessory ประสานงานวัสดุ โอ้สิวเม็ดไปเลย โบชัวใดๆ วันนี้สำเร็จแล้วนะคะ คืนนี้นะคะ 6 โมงทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยนะคะ พรุ่งนี้คือเป็น ที่เหลือเป็นเรื่องของการผลิตอย่างเดียวนะคะ แหล่งการผลิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผลิตตารางสอบ ไม่ว่าจะเป็นการ ผลิต สิ่งประดิษฐ์ นวัตกรรมนั้นๆ ที่เหลือเป็นเรื่องของการผลิตทั้งนั้นเลยนะคะ ที่มันยากที่สุดนี่แหละค่ะ รอไปก่อน โอ้สิวขึ้นเห็นไหมเนี่ย สิวขึ้น สิวขึ้น สิวขึ้น
ไปคืนเนี่ยเดี๋ยวซื้อกาวไปแปะ
ด้วยความที่
เขาบอกเอางั้นเลย ก็ขับกลับไปที่เดิมครับ
เฟรนชิพเล่มนี้มันผลิตนาน
ที่ศาลที่เดิมครับ
มันก็เลยต้องมีคลิป2 คลิปต้องตัดต่อใหม่
ใช่ต้องเอาไปคืนจริงครับ
ต้องทำ QR code ใหม่ให้อาจารย์เลยอ่ะ
ก็ แงะ ออกมา ในสภาพที่แบบดีที่สุดแล้วนะครับพยายามเก็บออกมา
ขอโทษนะคะนานไปหน่อยเพราะว่า
ก็ไปเทียบดูกับตุ๊กตานางรำตัวหนึ่งปรากฏว่าสำเนาถูกต้อง
มันเป็นช่วง กิจกรรมวุ่นๆเยอะหลายคนแล้วก็
ชัดเจน
แต่ละคนก็ต้องบิวอารมณ์ในการผลิต
แล้วก็เอาไงดีวะ
หนูก็เช่นกัน
จริงๆแล้วเรื่อง อิสลามนะครับ
<laughs> คลิปนี้น่าจะ
หนึ่งก็ ถามสองว่าเอ้ย
ตัดไว้อันหน้าแต่ถ่ายทีหลังนะ <laughs> นั่นแหละ
ศาสนาพุทธเขาทำยังไงบอกอิสลามไม่รู้
โอเคค่ะอาจารย์ที่ถ่าย
เจ้าบ่าวก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าไม่ได้เชื่อเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะครับ
เป็นคลิปนี้
สองก็
เห็นไหม วันนี้นี่สิวขึ้นด้วยนะ
มันจะไปยากอะไรวะ
หัวเหม่งเจ้าโด
เนี่ย วัดก็อยู่แค่นี้เองไปหาพระสิ
<laughs>
หนึ่งบอกมันจะบ้าเหรอป่านนี้แล้วพระไม่จำวัดกันหมดแล้วเหรอเพราะว่ามันก็
โอเค จะพูดยังไงให้ส่งต่อไปคลิปนั้น
ค่ำแล้วอะครับ ก็เลือกคืนกันที่จะไปอย่างน้อยก็น่าจะมีคนพอช่วยได้แหละ
ต้องไปฝึกเป็นพิธีกรอีกแล้ว
ก็ไปกัน ก็ปรากฏว่าไปเจอ
ปีนี้นี่ ไปกิจกรรมตั้งหลายที่ไปแนะแนวด้วยนะคะ
น่าจะเป็น ผู้ดูแลไม่รู้ผู้ดูแล
อาจารย์ไม่อยู่นี่โหวุ่นวายนะ
น่าจะเป็นสัปเหร่อ
ไม่มีเพื่อนไปนู่นไปนี่เลย
ใช่ครับก็
เล่าให้ฟัง เล่าให้ฟัง
เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้น
โอเค ไปอันที่บิวไว้ตั้งแต่แรกก่อน
สัปเหร่อครับก็บอกว่า